สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าเนาะใช่ไหมลูก
มา
ยี่สิบเก้ามิถุนา Happy Birthday ร้อนย้อนหลังของไตเติ้ล
นี่ เออ
อายุครบเท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่ สมองหรือว่าร่างกาย
สิบสี่
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> โอเค ร่างกายและสมองสิบสี่ <coughs> ก็ ของต้าก็อีกสองเดือน ใช่ไหมลูก
สิงหา
นะ โชว์ผมหน่อย เป็นเหาด้วย
ไม่จริงไม่ได้เป็น
ดูดูดู
เป็นหาวเอ้ยไม่ได้เป็นหาวแต่เป็นเมน เป็นหมดแรงแล้วเนี่ย
เป็น แมลงเนี่ย ใช่ครับ
อวยพร
อวยพรอวยพรพี่หน่อย
ขอให้พี่อ้วนส้มเยอะ นะรักน้องเยอะๆแบ่งปันน้องบ้างเสียสละให้น้องที
หนึ่งไป
แค่นี้แหละ
โอเค
ขอให้เรียนเก่ง
อ่ะ ก็ ก็ทุกอย่างจะดีขึ้น
ๆเออลง
ใช่ไหมใช่ไหม ก็ happy กับวันเกิด happy กับ แค่นี้
อืมจบ
<laughs> จบ
กิน
กิน
และไป
โอเค แล้วก็ไป ไกลๆ <laughs> เออ ก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ พาลูกมากิน
ทุกเดือน
แล้วก็ลืม
แล้วก็ลืมลืมไป
พ่อพ่อลืมผม
ลืมอะไร
อ่ะตอนแก่
ก็ตอนแก่ไง
อ๋อ เออ ใช่ ก็เดี๋ยว ลืมลูกก็ดีเหมือนกันจะได้ปวดไม่ไม่ค่อยปวดหัว
อ่ะ อ่ะ
ใช่ไหม
อย่าลืมลูกก็พอเวลาลูกเข้าบ้านเดี๋ยวลูกเข้าบ้านไม่ได้มึงใคร
<laughs> เรียก เรียก เรียกตำรวจมา ตำรวจครับ มีใครไม่รู้เข้าบ้านผม
แล้วจำเบอร์ตำรวจได้ไหมน่ะ ไม่ใช่ส่งพิซซ่าแล้วนะ
<laughs> อืม โอเค ก็ ปีนี้ก็มีอะไรขลุกขระเยอะ
เยอะ
เยอะมาก แต่ก็ คิดว่ามันก็จะ ผ่านไปด้วยดี แล้วเราก็ คิดว่าสิ่งดีๆจะเข้ามา ใช่ไหม
หน่อย
จริง สิ่งดีๆจะเข้ามา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับ
subscribe
<laughs> กดไลค์ กดแชร์กดซับ
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง
<laughs> ไม่ลง บันทึกเอาไว้ สักวันพ่อไม่อยู่ก็คิดถึงพ่อก็มาเปิดแล้วกัน
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เนาะ โอเคครับ รักนะทุกคน จุ๊บๆ